สวัสดีค่ะ นักร้องหนุ่มยกค่าตัวทิปหน้าเวทีทั้งหมด ช่วยเหลือน้ำท่วมแม่สาย ก้อง ห้วยไร่เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ออกมาช่วยเหลือสังคมบ่อยครั้ง โดยเฉพาะล่าสุดสถานการณ์น้ำท่วมทางภาคเหนือของไทยในหลายพื้นที่หลายจังหวัด เจ้าตัวก็ได้รวบรวมเงินที่ได้จากการบริจาคไปช่วยเหลือถึงที่ ยิ่งตอนนี้เหตุการณ์น้ำท่วมที่แม่สายจังหวัดเชียงรายยังคงรุนแรง หนุ่มก้องก็ไม่นิ่งเฉย ออกมาประกาศผ่านสื่อโซเชียลว่า หากสามารถรวบรวมเงินได้ 1 ล้านบาทจะนำไปช่วยเหลือทันที ทิปหน้าเวทีและทางร้าน 45,000 บาท ช่วยเหลือน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงราย ขอให้ทุกคนปลอดภัย และเจ้าตัวยังบอกอีกว่า คืนนี้จะเอาทิปหน้าเวที แล้วก็ค่าตัวรวมถึง 1 ล้านนะครับ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่แม่สายจังหวัดเชียงราย ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่.com ค่ะ